แล้วไม่เลย
อ๋อแน่เลยเท่งกับนุ้ยแน่นุ้ยเปิดประตูหน่อยสิ
อ่ะในเรื่องนะเทียน
นุ้ย
ได้ยินแล้วจริง
เออใครอ่ะเท่งเหรอเท่งเปิดประตูหน่อยสิเท่งเปิดประตูหน่อยสิ อ้าวใครล่ะเท่งเปิดประตูหน่อยสิ
ไม่มันหน้าไหนเปรต
แล้วใครพูดล่ะ
ไม่รู้ค่อย อ๋อเหมือนนัดพอเทเทง แล้วไม้มันแล้วค่อยแรงอยู่หรอแล้วแล้วก็เหยียกบ่อไม้ทั้งหมดรวงแล้วไม้แล้วค่อยแรงอ่ะวะ
แล้วใครพูดล่ะ
ไม่รู้ค่อย
แหม เปิดประตูหน่อยสิ
เขาไม่เปิดเอาไปเป็นยานแล้วที่อะไรเทียงกันนี่
ใครไม่ไงเปิด
น้องน้องปฏิ
ทำไม
เขาไม่เปิดหรอกอร่อยอ่ะ แม่เถียงบอกเขาหมดเถียง
แน่นอนนพประสิทธิ์สั่งไม่ไงเปิดแน่นอนอย่างนั้นเลยกูจะโกหกบอกว่าพี่นพดลไม่สบาย ให้มันเปิดประตูแล้วให้มันออกมานอกแล้วกูจะขัดสลักคืนนี้เอากันขั้นเตะค่ะให้รู้สิว่าจิตใจจะแข็งสักแค่ไหน นพประสิทธิ์นะนพประสิทธิ์นี่นุ้ยเปิดประตูหน่อยสิพี่นพดลไม่สบายจ้ะ
อ๋อน้องนพดลไม่สบาย
สำเร็จแน่ ค่ะ
อ๋อเปิดเปิดประตู น้องนพดลไม่ไม่ไม่บายหรอ
ค่ะ เปิดประตูหน่อยสิ
ครับครับครับอยากพูดได้หมด เฮ้ย น้องนพประสิทธิ์ว่าเหลวแกฮุกฮอกแกงถึงแกแกว่าเลยว่าบอกกันสิว่าด้าล้นมาหน้าเมืองเขาจะบื้อเบือกเรือนู่นน้องน้องนพดลไม่บายเลยเด้ลูกแกฮอกล็อกเสีย แกฮอกไทยเหรอโอ้ไอ้หนุ่ย
เปิดประตูหน่อยสิ
ไอ้เจงแม่เปิด
นะเท่งนะระวังนะ
ผมบอกเลยว่าแกขี้ยอกเพื่อเพื่อไอ้ลุงเรือ โอเคว่าน้องนพดลไม่บาย ทำนุยอ่ะทำนุยไอ้ลูกเรือทำนุยอ่ะ อ่าตัวเดียวเลยน้องดอกทิศถ้ามาค่อยเบื่อกับกูบอกไอ้นุย เดี๋ยวนี้ไอ้เรือเลยไปด้วย ก็นึกว่าจริงไง เออเลยเลยทำนุยเลยปากแบนกันเลยเออเลยอ่าไอ้รองไอ้รองปากแบนกันเลย ปากแบนกันเลย อ่ายิ้มยิ้มอ่ายิ้มอ่ะจะอีรองบ้างยิ้มบ้าง ไม่ใช่กูยิ้มนะแต่แม่เธอยอกกูดอกว่าแม่ กูก็แม่เธอยอก ค่อยแล่นมาตีลุงวัวเลยแม่เธอยอกเลย นี่พี่จันทเนงะ เข้ามาทำไมเนี่ยเข้ามาได้ยังไง
อ๋อนึกว่าจะเข้ามาไม่ได้แล้วเหรอ
เอ๊ะคุณเข้ามาได้ยังไง
แหมแค่นี้ได้ขี้ผง
นี่ทำไมเนี่ย
อ๋อยังจะถามอีกเหรอ
ทำไมคุณเข้ามาทำไม
อ๋อยังจะถามอีกเข้ามาทำไมเข้ามาอย่างนี้
อุ้ยทำไมเนี่ย จูบผมทำไม
อ๋อจูบกับเขารักรักจึงจูบไม่รักจ้างก็ไม่จูบเอ๊ะ
คุณ นี่คุณเข้ามาทำไม
อ๋อไม่น่าจะถามเลย
อย่าอย่าเข้ามานั่งใกล้ผม
ทำไมอ่ะเกลียดเหรอ
ผมไม่เกลียดแต่ผมไม่พึงปรารถนาคุณ
แหม โถ่เอ้ย
แหมโทยาอยา นี่จูบผมทำไมอ่ะ
บอกว่ารักจริงจูบ ที ใจแข็งสักแค่ไหนนะ
นอนล่องล่องไอ้เบือกูตีบตรงเลยก็ หรือเหลือนอนล่องนอนล่อง นี่คุณอะทำไมนะจึงจิตใจเลวอย่างนี้อ่ะ
ฮะใจเลว
อีหญิงชั่วอีหญิงอัปรีอีสอนวอรีบอนคัน
แหม
แหมอีหน้าด้าน
อ๋อด้านนะสิ ด้านได้จริงด้าน
โถ่เอ้ยคุณไม่โกรธผมนะผมด่าคุณอย่างนี้
จ้างฉันก็ไม่โกรธโกรธไอ้โง่ซะเหรอ โถ่เอ้ย พี่ขา รักน้องไหมรักไหมรักไหม
ถูกผมไม่รักคุณ หญิงท้ายบอล อีดอกทอง เอาเลยหนูน่าเราเป็นลมตายได้มือเลยไปดู
นี่
นี่คุณนะมีผัวแล้วยังไม่พอเหรอที่จะมีชู้
ฮะ
คุณไม่อายบ้างเหรอไม่อายเทโวเทวาเทวดาใช่บ้างเหรอ
อายไอ้โง่ซะเหรอนี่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 เห็นไหมเห็นไหมนั่งอวบอัดนี่นี่กอดสิจ้ากอดสิจ้าทำไมไม่จูบฉันล่ะจูบสิฉันจูบคุณ
อย่า
อืม ทำไมคุณไม่จูบฉันล่ะรู้ไหมว่าเขารักแหมยิงเขางอและก็งอนนะคุณนะอืมอืมอืม อืม
เอาไว้เหลือนะ ลูกไอ้หนวมไม่ได้อยู่เรือเดียว เกตา โลมา นาคา ตันตา ตาโจ ตันตานาคาโลมาเกตา ของทางนั้นทางนี้เป็นของไม่เที่ยงเป็นของปฏิกูลทุนเปล่ายอมรับเป็นของธรรมดาตายไปแล้วมิ้นเป็นขยะแก่แผ่นดินโอ้ยหนุ่ยปรุงสังขาร แหวกลาง โอ้ยเปรตปวดอ๋อกูไม่เลยกับปวดนั่นลงมาได้ร้อยกูกูกอดก็ตายโอ้เมื่อนี้ลงมากูใจเล็กไปแล้วทางใจจะตัวกูแก่แล้วไม่ยุ่งลงมา
เอ๋ถูเอ้ย
เอ้นั่นทำไมน่ะ ฮะนั่นคุณถอดเสื้อนอกคุณทำไม
อ๋อมาอยู่กับผู้ชายไม่ถอดเหรอเอ๊ะ
คุณไม่อายบ้างเหรอ
อืมอายไอ้โง่ซะเหรอ
นั่นถอดเสื้อในทำไม
อ๋อมาอยู่กับคนรักไม่ถอดเหรอ ดูสิเห็นไหมเห็นไหมนี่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  <laughs> ทำไมไม่ต้องล่ะทำไมไม่จับดูล่ะทำไมไม่จับล่ะยังแข็งไหมยังแข็งไหมยังอวบอัดไหมทำไมไม่ต้องล่ะดูสินี่หัวแดงแดง ต้องไหมต้องสิต้อง
จ้างคงไม่ต้อง
โถ่ใจจะแข็งแค่ไหนนะน้ำยศลงหินทุกวันหินมันยังปลอดใจผู้ชายอ่อนๆอย่างนี้เหรอ นี่จ้างดูสิ
นั่นทำไมน่ะ ทำไมคุณแก้กางเกงคุณทำไม
อ๋อ
แก้กางเกงคุณทำไม
อ๋อ
แหมไม่มียางอายซะบ้างนะ
อ๋ออายอายคนรักไอ้โง่ใช่เหรอ เห็นไหมนี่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  ดูสิดูสิดูสินี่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 ดูที่เห็นไหมเห็นไหมนี่พองมันกันหนมกันแล้วเปล่านั่น
ช่วยกันหน่อย ช่วยกันหน่อยไรอ่ะ ช่วยจ้ะ ไรอ่ะช่วยจ้ะ แต่ไม่รอดไร ช่วยที่นั่งเลยจ้ากูรักเดียวที่ ไรอ่ะนั่งเลยจ้ากูนั้น มันงัดเจนตีนนั่งลงเลยจ้ากูนี่ ไรอ่ะนั่งลงจ้า แล้วไม่รอดไรอืม
เห็นไหมเห็นไหมนี่นี่นี่ ต้องไปจับสิไม่มีอะไรเหลือแล้วทั้งตัวเสื้อก็ไม่มีกางเกงก็ไม่มีอวบอัดไหมดูที่ดูเชฟสวยไหม
ข้างคอกข้างคอก น้อยข้างคอกอยู่ในบ้านตัวมึงอะเดียว มัดเลยล่ะน้อยว่า ยังเดียวใจนี่น้อย ทำไม ยัง น้อยท่อว่านกูยังอยู่เดียวใจนี่ น้อย ท่อว่านกูอยู่เดียวใจนี่ ไอ้หนุ่ยละเมอมารุนน้อย ข้าคอกน้อย ใน ท่ออยู่เดียวใจนี่ไอ้เปรตไอ้เหลือมาท่อว่านกูเดียวใจนี่ไอ้เมื่อเราค่อยกูลูกดกหลงอ๋ออ๋อในเวท
นี่
นี่คุณเข้ามาหาผมอย่างนี้ผมจะตะโกนขึ้นเดียวนี้จะให้เขารู้ว่าคุณนั้นเลวให้เขารู้ว่าคุณนั้นชั่วให้เขารู้ว่าคุณนั้นนอกใจผัวชอบมีชู้หญิงดอกทองหญิงท้ายคันท้ายบอลหญิงท้ายเร็ว ไม่เฉียดดานจริงโมยิ่งดานมันดานน่าเลยดานที่มันเหี้ยมเนี่ยมาเหี้ยม ดานที่มันดานดานดืนเน็ต
ทำไมไม่ตะโกนขึ้นนะทำไมตะโกนขึ้นสิตะโกนขึ้นสิให้คนรู้ดูซิว่าใครจะผิดกันแน่ นึกว่าผมจะผิดเหรออ๋อแน่นอน โถ่เอ้ยตะโกนขึ้นสิถ้าคุณไม่ตะโกนฉันตะโกนขึ้นเอง ตะโกนสิจ๊ะ
แม่ทูหนัว
ตะโกนขึ้นสิจ๊ะ ให้คนมาได้รู้ว่าเธอเลวเธอชั่วเธออับปรี เธอท้ายไว เธอหญิงชั่วหญิงท้าย แน่นอนนพประสิทธิ์จะเห็นดีกันคืนนี้จะตะโกนขึ้นเดี๋ยวนี้ตะโกนขึ้นสิจ๊ะแม่ทูหนัว โอ้ยช่วยด้วยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยพี่นพดลช่วยด้วยช่วยด้วย
ใครใคร
โอ้ยช่วยด้วย นพดลช่วยด้วย
เอ๊ะทำไมน้อง
ฉันมันสมหลับอยู่กับพี่ค่ะ ลืมขัดสลัก นพประสิทธิ์กับหนูเยแทงไปงามใช่ไหมคะ มันจะทำไม่ดีกับน้องค่ะ
ฮะ ฮะไอ้นพประสิทธิ์ ฮะ มึงไม่นึกว่ากูพี่มึงแล้วเหรอ
นั่นเลยค่ะไม่น่าเลยไม่น่าเลย
โถ่เอ้ยไอ้นพประสิทธิ์ มึงชักจะมากไปแล้ว ถือว่าเสด็จพ่อโปรดปรานมึงมาก หมดผู้หญิงแล้วเหรอไอ้นพประสิทธิ์ ฮะหมดผู้หญิงแล้วเหรอหมดแล้วเหรอหมดแล้วเหรอหมดโอ้ยโอ้ยพี่เสด็จพี่ ไอ้แล้ว
โถ่พี่จ๋า
ฮะ
ไอ้น้อย หามหัวไอ้นพประสิทธิ์สามตรงกลางไอ้แท่งหามตีนพากันนะคะ
โถ่เอ้ยไอ้นพประสิทธิ์ ทั้งนายและทั้งบ่าว เลวสิ้นดี กูอยากจะรู้นักว่ามึงหมดผู้หญิงแล้วนะไอ้นพประสิทธิ์ ที่มึงทำอย่างนี้ ฮะ
เสด็จพี่ผมไม่ได้ทำ
หยุด เห็นอยู่กับตาแล้วยังจะบอกว่าไม่ได้ทำไอ้เลว ไอ้นุ้ย ครับ มึงหมดนับถือกูแล้วเหรอถือว่านพประสิทธิ์มันเก่งแล้วเหรอ ฮะ กูอยากจะรู้นักว่าทำไมมึงจึงทำอย่างนี้
ผมไม่ไม่ได้ทำเขา
หยุด ยังจะบอกว่าไม่ได้ทำ ไอ้แท่ง กูอยากจะรู้ว่าทำไมมึงจึงทำอย่างนี้ ฮะไอ้แท่ง
ทำไมแรงใจจริง
ฮะ ไอ้แท่งอ้าวพูดไม่ได้เหรอ ไอ้แท่ง
ทำไมแรงจะหล่อจริง ไม่รู้ใจจริง ทำไมแรงจะจริง
ฮะไอ้แท่ง กูอยากจะรู้ว่าทำไมมึงทำอย่างนี้ฮะไอ้แท่ง
ไอ้แท่งไม่รู้ใจไม่แรงเหรอ
ไอ้แท่งขอบ
เอ๊
กูพูดในเมื่อรู้ฟังไหมรู้ฟังเหรอรู้ฟังทำไมมึงไม่พูดอ่ะ แล้วพูดเลยแล้วกูถามมึงอ๋อผู้น้องทำน้องนพทิศน้องน้องน้องนพทิศว่าไม่ได้ทำตัวหยุดอืมถ้าไม่ลุยไอ้ลุยว่าไม่ได้ทำตัวหยุดฉันก็หยุดเสียก่อนนะเนี่ยแต่เล็กเรื่องดอกหล่อแล้วไอ้เวน หมดผู้หญิงซะเหรอไอ้นพสิทธิ์ฮะมึงอ่ะกับกูแยกทางทันทีเถอะ
โธ่พี่จ๋าจะคิดยังไงกันเลยคะไม่รู้หน้าตาไว้ที่ไหนขายหน้าประชาชนโถไว้
แน่ดูเลยดูเลยลูกมันไอ้สัตว์นั่นแหละอุ้งเหนียวก็ช่วยคนมันนี่แต่อุ้งมัน ว่าตายเปรตๆไปนะแล้วชาตินักที่กูคนกันแต่
ไม่น่าเลยว่าน้องจะทำอย่างนี้พี่จ๋า จะได้หายคนไหนคนไหนคน จะได้หายคน
โถน้องรักเอาเถอะจะไปเรียนเสด็จพ่อให้ทรงทราบเรื่องนี้
ค่ะไปเรียนเสด็จพ่อให้รู้เรื่องค่ะหนูที่จะบอกจะลองโทษมามันยังไง มันใจดำทำได้ เป็นผู้หญิงแล้วนี่ฉันนะพี่นะถ้าคนอื่นเสียตัวกับมันแล้วมันกอดมันจูบพี่ค่ะ
โถ่ไอ้น้องมาจะไปเรียนเสด็จพ่อเดี๋ยวนี้ว่ารุงรังแล้วสว่างสีขวดทองว่าแจ้ง ผ้าดำแดง ออกจากอง เบากอกว่าวแต่มองสี ปีตีตก เชื่องามครบว่าเมียดีแล้วนั่งซอกกีพร้อมปีใจ โธ่พี่ พี่ไปเชื่อ เชื่อพี่จันแสดงหาทุกอย่างถือว่าเมียของพี่ยังดี
ครับ
ตีตบน้องหลายตี
จ้ะ เพราะพี่เชื่อเมีย
ครับ หาว่าเราไปหามันมา เราคนสุจริตเสียแล้วไม่กวังเอ็ดกวังปุ้น รอกับมาเลยหรือ เอาน้ำเต้าไปลงแล้วมาตายดีวะหลวงปณีนั่นก็เถอะเนาะ
นี่แหละพี่เท่ง ไอ้คนของผู้หญิงนี่มันมากนัก ฉันนึกสุภาษิตแต่โบราณได้แล้ว ว่าผู้หญิงนี่มันกลมาก
ครับ
ตามที่เขาเล่ากันว่าว่าผู้ชายคนหนึ่งสุภาพบุรุษผู้หนึ่งเขาอยากจะมีเมียแต่เขาก็ไม่ไว้ใจเมีย เขาอยากว่าก่อนที่จะหาเมียนี้จะไปศึกษาคนผู้หญิงให้จบเสียก่อนจึงจะหาเมียเพื่อจะได้ตามพริบไหวของผู้หญิงทัน จึงชายผู้นั้นก็ได้ออกเดินทางไปสืบหาครูผู้ที่รู้กลผู้หญิงและไปเจอครูผู้หนึ่งเป็นครูที่รู้กลผู้หญิง
อ๋อรู้ทางด้านนั้น
ใช่แล้วก็ก็พักอาศัยอยู่กับครูนั้นเรียนอยู่สามปีตำราสามเล่มเกวียน
ตำราคนผู้หญิง
นั่นแหละเขาก็เรียนจบครูบอกว่าหมดแล้วจบแล้วสามปีบริบูรณ์
ครับเรียนจบแล้ว
นั้น และชายผู้นั้นก็ลาครูกลับแต่ตอนกลับนั้นตำรับตำรานั้นพากลับมาด้วยเกรงว่าจะได้ทบทวนเมื่อยาม ลืมเลือนตำรานั้นสามเล่มเกวียน
อันนั้นหลากลบมา
นั่นแหละเข็นกลับมา
ครับ
ขณะนั้นเมื่อตอนลากตำรามานั้นบังเอิญแดดมันร้อนมาถึงศาลาลูกหนึ่งกลางหมู่บ้านเขาก็หยุดพักให้ควายนะมากินน้ำแล้วก็กินหญ้าเขาก็นั่งเล่นอยู่ที่ศาลาบังเอิญมีผู้หญิงสาวคนหนึ่งมาอาบน้ำและมองเห็นเกวียน ของเต็มอยู่ในเกวียนถามว่าพี่จ๋าสินค้าอะไรนะที่ในเกวียน
นั่นแหละเออเด็กสาวถาม
กันนั้น และสุภาพบุรุษผู้นั้นตอบว่านางเอ้ยไม่ได้เป็นสินค้าหรอก แล้วเธอถามว่าอะไรเขาบอกว่าตำราผู้หญิงนั้นบอกว่าตำราอะไรนะที่ตั้งสามเล่มเกวียนท่านี่เขาบอกเขาไปศึกษากลผู้หญิงมาจากสำนักคณาจารย์นี่ตำราทั้งหมดนี่เขาเรียนจบมาแล้วเท่านั้น เขารู้กลผู้หญิงทันผู้หญิงทุกอย่าง
อ๋อ
และผู้หญิงคนนั้นว่านี่คุณเรียนจบแล้วหรือจ๊ะเขาบอกว่าจ้านางฉันจบแล้ว จึงฉะนั้นผู้หญิงว่าคุณเรียนมาตำราสามเล่มเกวียนแล้วเอา ถ้าอย่างนั้นให้คุณแก้กลฉันเดี๋ยวนี้ผู้ชายนั้นบอกรับรอง
อ๋อแข้งคออะไรตัว
นั้น จึงทันใดนั้น ผู้หญิงคนนั้นน่ะร้องโววีดโวยวายว่าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเพียงแค่นี้ เขาบอกว่าแก้กลฉันสิ ถ้าคุณแก้กลฉันไม่ตกคุณจะต้องตาย
อ๋อมันยิ่งว่า
นั้น ก็ทันใดนั้นแหละ
ผู้ชายแก นั่งหงอ๋อนั่งหง
ใช่
คนที่โมยิ่งวีดโวยวายคนนั้นไอ้แกกล
นั่น
หงแกไม่ได้
แก้ไม่ได้ พอทันใดนั้นแหละก็มีพี่น้องก็มาถือพระถือขวานก็มาปืนผาหน้าไม้ นึกว่าผู้หญิงนั้นต้องถูกฉุดแน่นอนพระร้องขอขอช่วยไอ้ก็ช่วย
นั่นแหละ
พอเห็นพี่น้องวิ่งมานั้นน่ะผู้หญิงบอกว่าน้อยพี่น้องฉันมาแล้วคุณคิดสิถ้าคุณแก้กลจะไม่ตกแล้วคุณตายอ่ะ
อ๋อเออก็แล้วแก้ได้ไหมอาจารย์
แก้ไม่ได้เห็นจวนตัวก็แล้วบอกว่านางเอ๋ยฉันแก้ไม่ได้แล้วยอมรับสารภาพกับผู้หญิง
อ๋อ
แล้วถ้าอย่างนั้นนางช่วยแก้ฉันสิ ผู้หญิงนั้นว่าให้เมื่อคุณรับสารภาพว่าคุณแก้ไม่ได้ฉันจะแก้เองคุณวิ่งลงในบ่อสิคุณจะไม่อยากตาย
อ๋อ
ชายคนนั้นเห็นจวนตัวก็วิ่งตึมลงไปในบ่ออ๋อ พอพี่น้องมาถึงพอดีถามว่าอะไรร้องตะโกนให้ขอช่วย ให้ช่วย เขาบอกว่าฉันมาตักน้ำพอก้มลงจะตักน้ำเห็นผู้ชายตกบ่อจึงร้องตะโกนว่าให้ช่วย อ๋อ ผลสุดท้ายพี่น้องก็มาพาชายคนนั้นขึ้นจากบ่อนี่แหละนุ้ยคนผู้หญิงเราจับมันไม่ทันหรอก
อ๋อเออจริง เลี่ยนซ้ำเล่มเกวียนแล้วยังไม่ได้จับคนผู้หญิงที
นั้น
ยังแค่ไม่ตกที
นั้น
อ๋อเออจริง เนี่ยโมยิ่งไม่บอกหึ่งมัน กายพันธุ์ดีๆแล้วไม่คาดกินกลาก็ไม่ กายพันธุ์ที่ไม่ดีเอาว่างไว้กับเราเลย <laughs> ออกมาจากในครัวกินข้าวเท่าแหละพี่เออเดี๋ยวกินมากนักกำก่อนเดี๋ยวจะไปตรงเดียวกัน <laughs> ไปถึงมาเลย
ไม่ไหวนะ
โอ้ยตอนนั้นไม่ร่อยไม่เรือดวันนี้ <laughs> เรียบร้อย
เอาเถอะพี่ เมื่อเราผิดเราไปรับสารภาพผิดต่อท่าน แล้วแต่ท่านจะลงโทษสถานไหนยอมรับทุกอย่าง
ครับ ยอมรับ
ยอมรับ
โอ้ไปเลยที่รับเลยน่าเฉินตาบ้านหน้าแหมม แต่จริงไม่รู้ไม่รู้ไม่ทราบนอนรับไม่รู้นอนกูไม่เห็นเออลงเลยที่ไปเที่ยงกันที่นู้นตัวเดียว
อย่าเถียงต่อหน้าบัลลังก์เถียงไม่ได้อะไร ถือว่าตาย ก็เป็นตายแล้วน้อชายชาติ เพราะนุจนาถเราเสียรู้ ปิดเป็นครูนะพี่นะ
ครับ
ว่ารุงแจงและสว่างวันบ่าวประจำนำโยธาขึ้นไปกอมวันท่าพระบิดร